โอ
โอ้โหดูดู
้ เดี๋ยวนะประมาณยี่สิบสามสิบดอกบ่ เออ
โอ้โหดูดิ
เอ้ย โคตรเยอะ
ระวังเหยียบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเหยียบนู่น
ไปเรื่อยๆนู่นนู่นนู่นทั้งแถบทั้งแถบ
ยาวถึงนู่นเลย นู่นยาวถึงนู่นเลย
ทั้งแถบนะ
โอ้พี่น้องวันนี้มาหาเห็ดเช่นเคยครับผม สวัสดีทุกคนครับอ้าวหัวหักไม่เป็นไร ทุกคนมานี่ นี่เห็ดขมเห็ดขมดอกม่วงๆสวยๆวางไว้ก่อน สองดอก กำลังขึ้นเลยครับผม สามดอก ดูมีไหม นี่ได้มาแล้วสองสองดอกครับสองสามดอก หัวม่วงๆเท่านั้นเลยครับซ้ำหมายเดิมเมื่อวานนี้ครับผม วันนี้เขาขึ้นมาอีก ครับลงกระเป๋าปุ๊บก็หันมาก็เจออีกครับ นี่ครับผม ดอกม่วงๆนี่อีก โอ้โห พยายามมองรอบๆก่อนครับก่อนจะลุกไปไหนนะ มองรอบๆตัวเองก่อน สีมันกลมกลืนไงนี่ โอ
โอ้โหดูดู
้ เดี๋ยวนะประมาณยี่สิบสามสิบดอกบ่ เออ
โอ้โหดูดิ
เอ้ย โคตรเยอะ
ระวังเหยียบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเหยียบนู่น
ไปเรื่อยๆนู่นนู่นนู่นทั้งแถบทั้งแถบ
ยาวถึงนู่นเลย นู่นยาวถึงนู่นเลย
ทั้งแถบนะ เรื่องไหนจะตัดแล้วนะ
พุยสามสับเนาะ เอาเลยตัวเลย
ไหนเยอะ
ว้ายไปเหยียบนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบ
นี่นี่นี่
โอ้โห ทำไมไม่เปิดไอ้นั่นนะเปิดใบตองก่อน
อย่าเดี๋ยวหักแหมเดี๋ยวเขาจะตัดไปทีละดอก
โอ้
โอ้
<laughs> ถอยออกมาว้าเหยียบ
เดี๋ยวเหยียบอย่าเหยียบโอ้ยมาลวกเรือลอกเขาดิไอ้ต้นที่ไม่ถ่ายทางนี้แล้วเมาเนี่ย
ไปเหยียบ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  เออเดี๋ยว
ระเบิดแล้ว
โอ้โหเมื่อวานมามาถึงตรงนี้ โอ้เสียดายพลัง
มึงไม่หนีเหรอ
ดูครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าดอก หกเจ็ดดอกเออแปด ขึ้นเต็มโอ้โห รอบต้นนี่ครับผม สนอมสนอมสนอม ผักเท เอ้ยไอ้ดอกนี้ว่าไม่เอานี่ดอกนี้ ก็เลยแหวกดูฮะ
เราได้หาสุดได้ลองเนี่ย
ไม่เคยสุดเลยบอกผมมาแค่นี้แล้วผมไปกลับเลยผมไม่เจอ
นู่นไม่ถึงนู่นเลย
ใช่ ป่านนี้มันยังไม่ได้หาเลย
เดี๋ยวที่หา
นี่ครับ
รถไม่ได้จะหนี
โอ้โห
ไหนก็มีกี่ดอก
นี่ไอ้เห็นดอกนี่ไม่เอาอ่ะมันเล็กโพดก็เลยจงไว้ก็แหวกมาดูเจออีกสองดอก
แบกไปนู่นนี่
อืม สุดจัดสุดจัดอืมได้ฝั่งนู้นมัน สองสามดอกครับคิดว่าจะไม่มีอีกดูฝั่งนี้หมายนี้ชอบขึ้นขอบขอบครับหนึ่ง สอง ฝั่งนู้นอีกสามครับผม ดอกนี้อีกสี่ห้าดอก โอ้ย สนอมสนอม ตรงกลางยังไม่เห็นเลยฮะ นี่ครับเห็นขอบขอบครับผม เห็นขอบขอบเมื่อเช้าพี่พลุมาหาก่อนได้เกือบตะกร้าหนึ่งครับ เพราะว่าเมื่อวานมันขึ้นเยอะมาก ผมเลยลองมาหาซ้ำดู ก็ยังหมานอยู่ครับผม สองดอกแล้ว ก่อนหน้านี้ได้ประมาณสามดอกครับ ไม่คิดว่าจะเจออีกนี่อีก โอ้เพิ่งจะเริ่มบานครับผม สามดอก นี่ครับผม อู้นี่อีกอู้ ซุ่มยุมซุ่มยุม เยอะจริง อึ๊บอ่า ใส่ไว้ อึ๊บเออ อึ๊บเอาละ สวยงามครับผม มีอีกไหมเนาะเดี๋ยวจะมีอีกเดี๋ยวถ่ายดูครับ อยากได้แบบนี้ทุกคน โอ้สวยสดงดงาม หมูแปรด ผลงานวันนี้ครับพอได้ค่าน้ำมันอยู่พี่น้อง นี่ดอกแต่ดอกสวยๆเท่านั้นเลยนะครับผม อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเจอกันป่าหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ